บอล เชิญยิ้มตอบชัดทำไมยุให้โชคเลิกเมีย ฟังแล้วถึงกับร้องอุ๊ยเลย กลายเป็นมหากาพย์ดราม่าครั้งใหญ่ระหว่างบอล เชิญยิ้ม และโชค รถแห่ที่มีประเด็นเรื่องงาน งดรับงาน และถึงขั้นยกเลิกคิวงานคู่ทั้งหมด ห้าสิบ งาน แต่เหมือนว่าเรื่องราวจะไม่มีแค่บอลและโชค เมื่อล่าสุดในวันนี้ ทางด้านภรรยาของโชค นัทมาร่วมรายการโหนกระแสเคลียร์ประเด็นทั้งหมดด้วย แต่มีช่วงหนึ่งที่นัทถามพี่บอลกลางรายการว่าจริงไหมคะที่พี่พูดว่าพี่จะไม่มีวันคืนดีกับเองได้จนกว่าเองจะเลิกกับเมีย เมียมึงมันคนไม่ดีจริงไหมคะ บอลตอบว่าถูก นัทถามต่อว่าพี่มีเจตนาให้หนูเลิกกันทำไม ในเมื่อหนูจดทะเบียนสมรสมีลูกด้วย แล้วมียุให้หนูเลิกกันเพราะอะไร บอลได้ตอบชัดๆเลยค่ะว่าเพราะตอนนี้คุณทำกับผมไปนินทาเพราะคุณร้ายมาก นัทถามว่าเหรอคะ หนูร้ายเหรอคะ นอกจากนี้โชคก็ยังยอมรับว่าเดินตามเมียอันนี้จริง เพราะผมให้เกียรติเขา และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ